มาค่ะทุกคน มาดื่มซีรีวัน กันค่ะ วันนี้ยูมิโกหมด เหลือซีรีวัน นี่ เหมือนกันแหละค่ะกับ ยูมิโก แต่ จะเพิ่มมาก็คือ ทับทิมสเปน นะคะ จะดูแลในเรื่องผิว นะคะ สวยจากภายในสู่ภายนอกตัวนี้แหละค่ะ คุณสมบัติเหมือนกันกับยูมิโกทุกประการ แต่ว่า จะเพิ่มมาก็คือคุณสมบัติของทับทิมสเปนนะคะ ทับทิมเราก็ทราบกันอยู่แล้วเป็นผลไม้มงคล คนโบราณเขาถือว่าเป็นผลไม้ศักดิ์สิทธิ์เนาะ เออ เนี่ยแหละค่ะ <coughs> พี่อูก็จะชงดื่มตอนเช้า อ๋อ แต่ เพิ่มรสชาติด้วย ยูมิโกพลัสอีกหนึ่งซองค่ะ วันนี้จะลองผสมนะคะ ยูมิโกพลัสนะคะ อีกหนึ่งซอง จะลองผสมดูค่ะว่า จะรสชาติจะเป็นแบบไหนอย่างไร ซองนี้คือยูมิโกพลัสนะคะ ซองนี้คือซีรีส์วันเนาะ ซองนี้คือซีรีส์วัน ว่าห่างไปทางไหนไม่รู้แหละ แล้วก็ตัวนี้ยูมิโกพลัส ตัวนี้คือน้องนุชสุดท้องเนาะ พี่อูก็จะ นี่เอาขวดน้ำมาละ จะเทง่ายๆเลย เอาใส่ขวดน้ำ ตรงไหนเราก็ ชงได้ ตรงไหนเราก็ดื่มได้นะคะ ส่วนตัวยูมิโกพลัสนี่ก็คุณสมบัติเหมือน ซีรีส์วัน เหมือนยูมิโกทุกประการ แต่สิ่งที่เพิ่มเติมมาก็คือ โอ้ย สีเขียว สิ่งที่เพิ่มเติมมาคือสีเขียว <laughs> ไม่ใช่นะคะพี่น้อง คือ แอปเปิลเขียวค่ะ ไม่ใช่สีเขียวเนาะ แอปเปิลเขียว ตัวนี้ก็จะดูแลถึง เขาเรียกว่าสเต็มเซลล์หรือ ดี เอ็น เอ กันเลยทีเดียวค่ะ ตัวนี้ดูแลล้ำลึกเนาะ เพราะว่าแอปเปิลเขียวเนี่ยเขาบอกว่ามีความทนทาน คือผลไม้อื่นเนี่ยเก็บมาจากต้นหล่นมาจากต้นไม่เท่าไหร่เขาก็เน่าเสียนะคะ แต่ตัวแอปเปิลเขียวเนี่ยอยู่ได้เป็นเดือนๆนะคะ ที่จะไม่เสีย อ่า ทีนี้เราก็เติมซีรีส์วันลงไป อุ๊ย เกือบ เกือบแล้ว เกือบหก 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 อ่า อ่า สีเขียวกับสีชมพูเจอกันแล้วค่ะ สีแดง เนาะ นะคะ นี่ วันนี้พี่อูก็ ไม่ค่อยรู้สึกไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ กินยามันก็ไม่โอเคเท่าไหร่หรอก นี่แหละ ต้องโดบเลยค่ะ โดบเลยค่ะเขย่า อ่า เมื่อกี้สีเขียวกลายเป็นสี แดงนะคะ เพราะว่า ตัวของซีรีวันนี่แดงเนาะ ทับทิมบวกแอปเปิลเขียว นะคะ ภายใน ภายในขวดเนี้ย เตรียมน้ำมาแล้วเรียบร้อย สองซองค่ะ สองซอง เติมสองซอง อ่า เติมซีรีวันเนาะ ซีรีวัน กับ ยูมิโกพลัส สุขภาพดีทุกเช้านะคะ ดื่มกันเลย อืม รสชาติสุดยอดค่ะ ทุกท่านลองดูนะคะ เคยเอา เอ่อ ซีรีวันบวกยูมิโก วันนี้ลองซีรีวันบวก <laughs> บวก บวกยูมิโกพัท รสชาติกลมกล่อมค่ะ สุดยอด ง่ายๆ นำน้ำใส่ขวดมาเขย่า ที่ไหนก็ดื่มได้ ท้าลอง สองซอง ไม่ใช่ซองเดียว อยากลองบวกดูค่ะ สองซอง ท้าลอง สองซอง รู้เรื่อง อืม โอ้ รสชาติ อืม แต่ดื่ม ยูมิโก หรือยูมิโกพัทหรือซิริวัน ดื่มแล้วนะคะ ข้อสำคัญคือ ดื่มน้ำตามเยอะๆ นี่ ดื่มน้ำตามเยอะๆ เตรียมน้ำมาแล้ว พี่อุเตรียมน้ำขวดขนาดนี้ วันละขวดหมดเลยนะ สุขภาพดี ห้าสิบเจ็ดยังแจ๋วค่ะ